请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Radio Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Radio Taiwan International หรือ RTI ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ thai.rti.org.tw หรือที่ RTI Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
RTI ครับคลับของคนรัก RTI
RTI Club คลับของคนรัก RTI ช่วงประเด็นฮอตฮิตในไต้หวัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเจนเจนเจนรีตันตาราค่ะ
และดิฉันปุณรัตน์ชาญชัยเมธาวัฒน์นะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่เดือน 7 ตามปฏิทินจีนแล้วนะคะ คุณผู้ฟัง หรือว่าเราก็เรียกกันว่าเดือนผีเนาะ คุณผู้ฟังจะไปไหนทำอะไรก็อาจจะต้องระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเดือนผีนี้มีที่มาอย่างไร ทำไมคนไต้หวันถึงให้ความสำคัญกับเดือนนี้กันขนาดนี้มีความเชื่อหนึ่งค่ะ เล่าว่าเดือนผีมีต้นกำเนิดมาจากจู้หยวนจัง เป็นปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงนะคะ ท่านเนี่ยทรงศรัทธาในฮวงจุ้ยมาก เพื่อที่จะให้เดือน 7 ค่ะ เป็นเดือนพิเศษสำหรับราชวงศ์ในการจัดพิธีเซ่นไหว้โดยเฉพาะ และไม่ให้สามัญชนนะคะ จัดพิธีในช่วงเวลานี้ ท่านก็เลยได้ส่งคนค่ะ
อืม
ปลอมตัวไปเป็นนักพรตเต๋าออกไปขายยันนะคะ แล้วก็ไปปล่อยข่าวลือว่าเดือน 7 นั้นเป็นเดือนอัปมงคล หรือว่าเป็นเดือนผีนั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยว่ามี
ค่ะ
ที่มาแบบนี้นะคะ แต่อีกความเชื่อหนึ่งค่ะก็กล่าวว่าเดือนผีมาจากเดือน7ตามปฏิทินของราชวงศ์ซังนะคะ โดยอ้างอิงจากบทกลอนพื้นบ้านที่แพร่หลายในสมัยราชวงศ์ชิงที่มีชื่อว่าเทียนหยวนอู่เกอที่กล่าวว่าในสมัยโบราณค่ะจักรพรรดิที่สวรรคตแล้วจะถูกฝังในเดือน7 ซึ่งเชื่อว่าเดือน7ตามปฏิทินจันทรคตินะคะเป็นเดือนที่มงคลที่สุดเหมาะสำหรับการฝังพระศพของจักรพรรดิแต่จริงๆแล้วเดือน7ที่ว่านะคะหมายถึง7เดือน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เดือน7 ตาม
ไม่ใช่เดือน 7 นะคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่เดือน7ตามปฏิทินของราชวงศ์ซางค่ะซึ่งมีบันทึกรายละเอียดอยู่ในหลี่จี้นะคะที่กล่าวถึงการฝังพระศพของจักรพรรดิหลังจากสวรรคตไปแล้ว7เดือนค่ะ
งั้นถ้าเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติไม่เกี่ยวข้องกับการฝังพระศพของราชวงศ์แล้วคำว่าเดือนผีมาจากไหนกัน ในเอกสารโบราณของจีนนะคะ เดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติถูกเรียกว่าเฉียวเย่หรือว่ากวาเย่โดยไม่มีคำว่ากุยเย่เลยนะคะ ซึ่งในการสำรวจธรรมเนียมเก่าแก่ของไต้หวันในช่วงต้นยุคอาณานิคมญี่ปุ่นค่ะ การเรียกเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติว่าเดือนผีก็ยังไม่ได้แพร่หลายมากนัก ดังนั้นนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ชี้ให้เห็นว่าเดือนผีเนี่ยเป็นแนวคิดสมัยใหม่ที่เพิ่งได้นิยามขึ้นมาในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ซึ่งแนวคิดเดือนผีในไต้หวันนะคะก็เกิดขึ้นเนื่องจากสังคมผู้อพยพของไต้หวันในอดีตเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเช่นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มชนชาวฮั่นนะคะที่อพยพมาจากมณฑลฝูเจี้ยน2กลุ่มค่ะก็คือชาวจางโจวฝูแล้วก็เฉียนโจวฝูนะคะความขัดแย้งระหว่างคนพื้นเมืองกับชาวฮั่นค่ะการต่อต้านการปกครองของเนเธอร์แลนด์ราชวงศ์ชิงและญี่ปุ่นนะคะปัญหาเหล่านี้ค่ะทำให้เกิดศาลเจ้าจำนวนมากที่ไม่มีเจ้าของหรือศาลเจ้าที่อุทิศให้กับวิญญาณไร้ญาติเพื่อทำบุญสร้างกุศลนะคะปลอบประโลมวิญญาณเร่ร่อนและก็คลี่คลายความเกลียดชังในช่วงปลายราชวงศ์ชิงไต้หวันจึงเริ่มมีพิธีผู่ตู้นะคะหรือว่าเป็นพิธีเซ่นไหว้วิญญาณผู้เสียชีวิตค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ในหนังสือตงจิงเมิ่งหวาลู่ในสมัยราชวงศ์ซ่งก็ได้บรรยายไว้ว่าวันที่ 15 เดือน 7 เป็นเทศกาลจงหยวนนะคะ หรือว่าวันสารทจีน ก่อนหน้านั้นหลายวันในตลาดก็จะมีการขายข้าวของเครื่องใช้สำหรับคนตายค่ะ อย่างเช่นรองเท้าบูท หมวก เข็มขัด แล้วก็เสื้อผ้าหลากสี และจากเรื่องราวที่เล่ามานะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเดือนผีก็ไม่ได้เป็นเดือนที่น่ากลัวอะไรเลยค่ะแต่ด้วยความที่คนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ทราบที่มาที่ไป ก็เลยเชื่อกันไปตามๆกัน แล้วก็บอกเล่าต่อๆกันไปว่ามันน่ากลัวนะคะ จนเมื่อเวลาผ่านไปเดือนนี้ก็กลายเป็นด้วยเดือนที่เต็มไปด้วยเรื่องลึกลับ แล้วก็ข้อห้ามต่างๆมากมายไปโดยปริยายค่ะ
ซึ่งเขาก็มีความเชื่อกันนะคะว่าวันที่1ของเดือน7นะคะก็เป็นวันที่ประตูยมโลกเปิด
ค่ะ อืม
ซึ่งในปีนี้นะคะก็ตรงกับวันที่23 สิงหาคมนะคะเป็นวันที่
ค่ะ ประตูผีเปิด
ประตู ใช่ประตูเปิดนะคะแล้วก็ตลอดช่วงเดือน7เขาก็มีข้อห้ามนะคะแล้วก็ความเชื่อที่ส่งต่อกันมานะคะว่าในช่วงนี้มันมีข้อควรระวังอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะคะเขาบอกว่าห้ามกลับไปมองหากมีคนตบไหล่หรือว่าเรียกชื่อ
อืมอันนี้เคยได้ยินค่ะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะในตอนกลางคืนนะ
ค่ะ
ถ้าเราเดินอยู่ตามถนนโดยเฉพาะสมัยก่อนอาจจะไม่มีแสงไฟ ใช่ไหมคะบางทีเราได้ยินใครเรียกชื่อเนี่ยเขาบอกว่าห้ามหันกลับไปมองนะคะเพราะบางทีอาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่กำลังเรียกเราอยู่นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่าทุกคนมีไฟ3ดวงอยู่ที่ศีรษะและก็ไหล่ทั้งสองข้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังหยางใช้ปกป้องคุ้มครองตัวเองค่ะจึงไม่ควรตบไหล่คนอื่นหรือว่าให้คนอื่นตบไหล่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนมาตบไหล่เขาก็เลยบอกว่าห้ามหันไปเพราะอาจจะไม่ใช่คนหรือเปล่า
ค่ะ ต่อมานะคะข้อ2ก็คือหลีกเลี่ยงการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอในช่วงฟ้ามืดค่ะในตอนกลางคืนนะคะพลังงานหยินเนี่ยจะแรงถ้าหากว่าเราถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอในช่วงเวลานั้นนะคะก็อาจจะถ่ายติดสิ่งที่ไม่คาดคิดเข้ามาได้นะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปว่าพลังหยินกับหยางเนาะหยางเนี่ยในชาวจีนเขาจะเปรียบเปรยเหมือนกับพลังพระอาทิตย์หยางแล้วก็หยินก็คือตอนกลางคืน
อืม ค่ะ
เป็นพลังในตอนกลางคืนกับตอนกลางวันนะคะ
ค่ะ
อย่างที่3เขาก็บอกให้หลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลโดยไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่มีพลังงานปะปนวุ่นวายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือน7ตามปฏิทินจันทรคตินะคะ ก็จะมีพลังลบสูง หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยค่ะ
ต่อมาก็คือการหลีกเลี่ยงการซื้อบ้านหรือรถในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนผีเนี่ยนอกจากว่าจะเชื่อว่าอาจเป็นลางที่ไม่ดีแล้วนะคะ ก็ยังอาจจะส่งผลกระทบต่อพลังงานในสนามแม่เหล็กค่ะ หรือทำให้พลังหยินหยางไม่สมดุล หากว่าเจอบ้านหรือรถที่ถูกใจจริงๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการทำสัญญาในเดือน7ค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังเมื่ออยู่นอกบ้านนะคะ ก็คือห้ามเดินชิดกำแพงหรือว่าพิงกำแพงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะ กำแพงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เย็นแล้วก็มีพลังงานหยินสูง หากเราพิงกำแพงหรือว่าเดินชิดกำแพงนะคะ อาจจะได้รับพลังงานหยินเข้ามาในร่างกายได้ค่ะ
ต่อมานะคะก็เป็นข้อควรระวังเมื่ออยู่ในบ้านนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่ห้ามทำเวลาเราอยู่ในบ้านค่ะข้อหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ได้ยินกันบ่อยเลยนะคะก็คือห้ามตากผ้าในตอนกลางคืน
ก็โดนสอนตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยตากผ้าอาจจะเห็นอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ใช่เป็นไปได้นะคะแต่อันนี้เขาบอกว่าการตากผ้าตอนกลางคืนในเดือน7นะคะมีความเชื่อว่าอาจจะดึงดูดพลังงานหยินหรือว่าวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาได้ค่ะเพราะว่าเสื้อผ้าที่เราตากนะคะมีรูปร่างคล้ายกับคนก็อาจจะทำให้สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะหรือว่าผีเนี่ยเขาคิดว่าเป็นคนแล้วเขาก็เข้ามาใกล้หรือว่าอยากจะเข้ามาสวมทับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เขาห้ามก็คือห้ามผิวปาก อันนี้ก็ได้ยินตั้งแต่เด็กนะคะว่าห้ามส่งเสียงดังหรือว่าผิวปากนะคะ
ค่ะ
ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยหลังจากเวลา 15 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะหรือว่าบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ยไม่ควรผิวปากหรือเล่นเครื่องดนตรีที่มีเสียงเศร้าโศกไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยซออู้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าคลื่นความถี่ของเสียงจะคล้ายคลึงกับคลื่นวิญญาณแล้วก็จะดึงดูดวิญญาณเร่ร่อนให้เข้าหาได้ค่ะการส่งเสียงดังก็เช่นกันนะคะก็ควรจะรักษาความเงียบในเวลากลางคืนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความเป็นมงคลในบ้านค่ะ
ข้อต่อมาก็เป็นข้อที่ได้ยินกันบ่อยนะคะ ก็คือห้ามตัดเล็บในตอนกลางคืนค่ะ มีความเชื่อนะคะว่านิ้วมือของเราเป็นที่แผ่พลังทางวิญญาณออกมา การตัดเล็บในตอนกลางคืนนะคะ ก็อาจจะดึงดูดให้ผีนะคะ เข้ามาดูดซับพลังของเราไปได้ค่ะ
ทำให้นึกถึงตอนสมัยเด็กๆเลยนะคะตัดเล็บตอนกลางคืนแล้วก็โดนพ่อแม่ดุ <laughs> เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเขากลัวเราตัดโดนเล็บหรือเปล่าเพราะว่าตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ มันมืดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่ออื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่าใส่น้ำในอ่างอาบน้ำไว้ข้ามคืนนะคะรวมไปถึงไม่กางร่มในบ้านด้วยนะคะเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าใต้ร่มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่พลังงานหยินจะรวมตัวได้ง่ายจึงอาจเป็นที่ที่ผีหรือว่าวิญญาณรวมตัวกันอยู่แล้วก็ห้ามวางรองเท้าแตะให้เป็นระเบียบ <laughs> อันนี้น่าสนใจ
น่าสนใจนะ เพราะว่าเขาบอกนะคะว่าการวางรองเท้าแตะให้เป็นระเบียบเนี่ย ทางหัวรองเท้านะคะ ผีเขาจะสามารถรู้ได้ว่าเราอยู่ที่ไหน อยู่จุดไหนของบนเตียงเขาก็จะตามเราไปค่ะ
อันนี้เพิ่งได้ยินครั้งแรกนะคะไม่เคยได้ยินแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือห้ามแขวนกระดิ่งลมที่ข้างหน้าต่าง
อย่างไรก็ตามนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อโบราณที่ถูกส่งต่อกันมานะคะ คุณผู้ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แล้วคุณผู้ฟังมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเดือนนี้บ้าง หรือว่ามีข้อไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ make sense ก็สามารถเขียนเข้ามาพูดคุยโต้แย้งกับเราได้ในรายการเลยค่ะ
ช่วงแบ่งปันความคิดถึง
เข้าสู่ช่วงตอบจดหมายผู้ฟังนะคะ ซึ่งจดหมายฉบับแรกก็เขียนมาจากคุณยุทธพงษ์แซ่จิวนะคะ เป็นผู้ฟังเก่าแก่ของ Rti ค่ะ ซึ่งคุณยุทธพงษ์นะคะ ก็เขียนว่าสวัสดีท่านผู้จัดทุกท่าน ผมไม่ได้เขียนจดหมายเข้ามาคุยสักพักใหญ่ๆ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาติดธุระปะปังเยอะแยะมากมาย สารภาพเลยว่าไม่ได้ฟังรายการมามากกว่าครึ่งปีแล้ว ตอนปีใหม่ได้ไปไต้หวันก็จัดสรรเวลาว่างไม่สำเร็จจึงไม่ได้แวะไปเยี่ยมท่านผู้จัดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย และช่วงเมษายนที่ผ่านมาค่ะ คุณแม่ก็เริ่มป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล และสุดท้ายคุณแม่เสียไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม ช่วงนี้ผมเองก็ยังอยู่ในความโศกเศร้าอยู่ เพราะว่าก็เป็นลูกที่อยู่กับแกมาตลอดตั้งแต่เล็กนอนห้องเดียวกันมาตลอด 44 ปีและแกจากไปก็เลยรู้สึกแปลกๆไปนิดนึงที่คนที่เคยหันไปเจอเสมอไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงตั้งหลักให้กับชีวิตอยู่ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณยุทธพงศ์เขาก็ยังเขียนต่ออีกนะคะว่าพอคุณแม่ไม่อยู่ก็เริ่มมีเวลาว่างมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นต้องคอยทำแผลกดทับของคุณแม่เช้าเย็น แล้วคอยดูแลตลอด ก็ได้เพิ่งมีเวลาพักนะคะ จึงกลับมาฟัง RTI ก็พบว่าเหมือนกับแอปพลิเคชันของ RTI กดเข้าไปไม่เจอรายการ เห็นแต่ว่าเหมือน RTI ย้ายเว็บไซต์หรืออะไรสักอย่าง จึงอยากจะเรียนสอบถามว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้แอปพลิเคชันใช้ตัวไหนฟัง หรือว่าเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าตอนนี้แอปพลิเคชันยังเป็นตัวเดิมค่ะ ถ้าหากว่าคุณยุทธพงษ์ใช้ iOS ก็จะต้องไปทำการอัปเดตนะคะ อัปเดตแอปใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็จะสามารถเข้าไปฟังได้ แต่ถ้าหากว่าใช้ Android ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะ ยังไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ
ส่วนเว็บไซต์เรานะคะก็คือย้ายที่อยู่แล้วนะคะอย่างที่ทราบกันปัจจุบันสามารถกดไปที่
ค่ะ
www.rti.org.tw/th นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะคะคุณยุทธพงศ์ที่ก็เขียนจดหมายเข้ามาหาผู้ฟังเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าคุณยุทธพงศ์ได้มาฟังในเทปนี้อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะคุณอโศกอัญชันหายไปไหนนะคะตอนนี้เจินและจูดี้นะคะก็มารับหน้าที่ดำเนินรายการสโมสรผู้ฟังนะคะก็หวังว่าคุณยุทธพงศ์แล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้เรานะคะในการทำรายการและสามารถส่งจดหมายเข้ามาพูดคุยติชมเราได้นะคะว่าทำได้เป็นอย่างไรบ้างนะคะหรือว่าอยากจะฟังเรื่องราวอะไรนะคะจดหมายฉบับถัดมานะคะก็มาจากผู้ฟังที่ชื่อคุณยุทธพงศ์เหมือนกันนะคะเป็นผู้ฟังตัวยงของเราคุณยุทธพงศ์ปิ่นอนงค์นะคะเป็นผู้ฟังที่ส่งผลการรับฟังเข้ามาหาเราตลอดเป็นผลการรับฟังในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะช่วงปลายเดือนมิถุนายนคุณยุทธพงศ์ก็ได้เขียนมาว่าอากาศเปิดค่ะพื้นที่รับฟังในเขตวังทองหลางนะคะสามารถรับฟังได้มีคลื่นแทรกเล็กน้อยนะคะระดับ
หายไปไหน
3-4 ค่ะซึ่งหัวข้อการรับฟังก็คือข่าวต่างประเทศของไต้หวันนะคะรวมไปถึงมีอีกฉบับหนึ่งในวันที่ 25 มิถุนายนนะคะคุณยุทธพงศ์ปิ่นอนงค์ก็ได้ ส่งจดหมายเข้ามาบอกนะคะว่าได้รับไปรษณีย์ที่บรรจุใบตอบรับ QSL นะคะซึ่ง QSL ฉบับนี้นะคะก็เป็นรูป Miss Over หลงฉี่นะคะก็เป็นรูปภูเขาที่มีหมอกล้อมรอบนะคะหลงฉี่เนี่ยเป็นภูเขานะคะหุบเขาที่อยู่ในเมืองไถหนานนั่นเองค่ะ
ค่ะ
QSL ประจำปีนี้ของเราก็จะเป็นคอลเลกชันของภูเขาในไต้หวันสวยงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังที่ได้รับมีความรู้สึกยังไงนะคะก็อย่าลืมส่งเมลหรือว่าจดหมายเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปพบกับดีเจเต๋อในช่วงตลาดสด RTI
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดสด Rti เช่นเคยนะครับกับผมดีเจเต๋อปัญญากรนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับตลาดกลางคืนนะครับสำหรับตลาดกลางคืนที่มีชื่อเสียงในไทเปนะครับหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักตลาดชื่อหลินนะครับซึ่งเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปเดินซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินนะครับหรือว่าเสื้อผ้านะครับของกินเล่นต่างๆนะครับก็เป็นตลาดที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจอย่างมากนะครับแต่วันนี้นะครับผมไม่ได้มาแนะนำตลาดชื่อหลินนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำตลาดกลางคืนหนิงช่าครับก็นับเป็นหนึ่งในจุดหมายนะครับที่ทุกท่านนะครับไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวนะครับตลาดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตต้าถงนะครับกรุงไทเปมีระยะทางนะครับไม่ไกลจากย่านประวัติศาสตร์อย่างตีฮวาเจียนะครับหรือว่าถนนตีฮวานะครับแล้วก็บริเวณท่าเรือต้าเต้าเฉิงนะครับจึงทำให้นักท่องเที่ยวนะครับสามารถเดินเที่ยวต่อกันได้อย่างสะดวกนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดแวะนะครับที่สามารถเข้ากันได้ดีกับเส้นทางท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมในแถบนี้นะครับแม้ตลาดแห่งนี้นะครับจะมีขนาดไม่ใหญ่นักนะครับเมื่อเทียบกับตลาดกลางคืนอื่นๆในไต้หวันนะครับแต่ตลาดแห่งนี้นะครับก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับในเรื่องของอาหารการกินนะครับและได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่ของกินอร่อยที่สุดในไทเปด้วยนะครับระยะทางในตลาดแห่งนี้นะครับก็ไม่ได้ยาวมากนักนะครับจึงไม่ต้องเสียเวลาในการเดินนานเหมือนตลาดอื่นๆนะครับแล้วก็ให้ความสบายนะครับไม่พลุกพล่านจนเกินไปนะครับเหมาะสำหรับนะครับผู้ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศขายของกินนะครับในตลาดแบบท้องถิ่นโดยที่เดินแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันก่อนนะครับว่าเหตุใดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจึงควรมาเยือนที่ตลาดกลางคืนหนิงช่าแห่งนี้นะครับตลาดแห่งนี้นะครับก็ได้รวบรวมของกินต่างๆนะครับของไต้หวันไว้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารดั้งเดิมนะครับระดับตำนานแล้วก็เมนูใหม่นะครับที่สร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างมีเอกลักษณ์นะครับบางร้านเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังเปิดมานานกว่า 50-60 ปีแล้วนะครับและบางร้านเนี่ยได้รับรางวัลจากมิชลินไกด์ในประเภทบิบกูมอนด้วยนะครับซึ่งการันตีทั้งคุณภาพและรสชาติในราคาที่สามารถเข้าถึงได้นะครับสำหรับตลาดหนิงชานี่นะครับเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT นะครับจากสถานีจงซานนะครับหรือว่าสถานีชวงเหลียนก็ได้นะครับใช้เวลาเดินเท้านะครับจากสถานีรถไฟฟ้านะครับเพียง 8-10 นาทีนะครับก็ถึง ตลาดหนิงช่าแล้วนะครับ ตลาดนะครับก็จะตั้งอยู่บนถนนหนิงช่านะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับย่านแหล่งท่องเที่ยวหลักของไทเปนะครับ คุณผู้ฟังจึงสามารถวางแผนจัดตารางการท่องเที่ยวได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับ ก็คือมัดรวมสถานที่สำคัญๆนะครับ ไว้ในวันเดียวกันนะครับ รวมถึงตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับด้วยขนาดของตลาดแห่งนี้นะครับ ที่มีขนาดเล็กนะครับ นักท่องเที่ยวจึงสามารถเดินเลือกชิมอาหารได้หลายอย่างนะครับ ภายในเวลาสั้นๆนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินไกลจนเกินไปนะครับ ทั้งยังสามารถเลือกนั่งทานในร้านนะครับ หรืออาจจะซื้อกลับบ้านได้ตามความสะดวกของนักท่องเที่ยวเลยนะครับสำหรับตลาดแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่นิยมมากๆในหมู่ชาวไต้หวันนะครับเพราะปกติแล้วนะครับในตลาดกลางคืนอื่นๆนะครับ เรานะครับจะเห็นแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเดินนะครับ ซึ่งชาวไต้หวันแท้ๆเนี่ยเราจะพบเห็นได้ค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่ว่าในตลาดแห่งนี้นะครับ คนไต้หวันก็นิยมมาเดินมากๆนะครับ ดังนั้นก็การันตีได้เลยนะครับ ว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยได้สะท้อนวิถีชีวิตและรสนิยมการกินของคนท้องถิ่นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสรสชาติแท้ๆของไต้หวันนะครับ ก็สามารถเดินทางมายังตลาดแห่งนี้นะครับ เพื่อมาเลือกทานอาหารที่อร่อยนะครับ ในแบบฉบับท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มารู้จักกับเมนูอาหารต่างๆที่คนไต้หวันนิยมรับประทานกันนะครับสำหรับตลาดแห่งนี้นะครับ ก็มีร้านเด็ดร้านดังนะครับ ที่ไม่ควรพลาดเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันทีละร้านเลยนะครับ ให้คุณผู้ฟังได้เป็นตัวเลือกในการที่จะมาเดินเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้นะครับสำหรับร้านแรกเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวกเผือกนะครับ ต้องห้ามพลาดนั่นก็คือชื่อร้านว่าหลิวอี้จ่ายตั้นหวังอี้ปิ่งนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านขายขนมทอดชื่อดังนะครับ ที่ไส้ของมันเนี่ยทำมาจากเผือกกวนนะครับ แล้วก็ในไส้เนี่ยก็มีไข่เค็มแล้วก็หมูหยองด้วยครับผม รสชาติกลมกล่อมเข้ากันมากๆอย่างลงตัวนะครับ จึงเป็นที่ชื่นชอบของทั้งคนท้องถิ่นเองนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วย อีกทั้งยังได้รับการแนะนำจากมิชลินบิบกูมอนนะครับ หลายปีติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ และเวลาที่ผมไปเดินตลาดแห่งนี้นะครับ ก็มักจะเห็นคิวยาวมากๆทุกครั้งที่ผ่านมาร้านนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบทานเผือกนะครับ จะบอกเลยว่าเผือกทอดร้านนี้เนี่ยแนะนำมากๆครับ คุณผู้ฟังคือรสชาติของเผือกกวนเนี่ยนะครับ อร่อยนะครับ หอมหวานละมุนลิ้นมากๆครับ ก็ใครที่ชอบทานเผือกนะครับ ก็อย่าลืมมาลองชิมที่ร้านนี้นะครับสำหรับร้านต่อไปนะครับ ใครที่ชอบกินหอยนางรมนะครับ ก็จะมีร้านหนึ่งนะครับ ที่ ดังมากๆชื่อว่าร้านหวานเหวียนเปียนเอออาเจียนนะครับเอออาเจียนเนี่ยในไต้หวันก็คือเป็นหอยนางรมทอดของเขาอะนะครับแล้วก็หวนเหวียนเนี่ยก็แปลว่าวงเวียนนะครับก็คือเป็นร้านที่อยู่ข้างๆวงเวียนนั่นเองนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเป็นร้านหอยนางรมทอดเจ้าดังนะครับที่ตั้งอยู่ใกล้กับวงเวียนแถวตลาดหนิงชานะครับความพิเศษอยู่ที่วัตถุดิบหอยทอดนางรมสดใหม่นะครับส่งตรงจากภาคใต้ของไต้หวันนะครับส่วนตัวแป้งเนี่ยก็กรอบนอกนุ่มในนะครับเสิร์ฟคู่กับซอสรสกลมกล่อมสูตรเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับใครที่เป็นสาวกอาหารทะเลนะครับก็อย่าลืมชิมของกินเล่นจานนี้นะครับก็คือคนไต้หวันจะเรียกว่าเออาเจียนนะครับก็คือเป็นหอยนางรมทอดนั่นเองนะครับรสชาติก็คล้ายๆอส่วนของบ้านเรานะครับแล้วก็ซอสจะมีความแตกต่างกับบ้านเราสักเล็กน้อยนะครับก็เป็นอาหารชื่อดังของไต้หวันนะครับสำหรับอีกร้านหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันก็คือร้านจูกันหลงใจนะครับร้านนี้ก็ดังในเรื่องของซุปตับหมูนั่นเองนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านดังที่เปิดมายาวนานกว่า60 ปีแล้วนะครับมีชื่อเสียงเรื่องซุปตับหมูรสหวานหอมกลมกล่อมนะครับต้มด้วยสูตรโบราณที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับเป็นร้านที่คนท้องถิ่นแนะนำมากๆนะครับหากอยากลิ้มลองรสชาติแบบดั้งเดิมของชาวไทเปก็อย่าลืมมาลองชิมซุปตับหมูที่ร้านนี้ได้นะครับคุณผู้ฟังสำหรับใครนะครับที่อยากลองชิมนะครับซอสซาชาที่เคยแนะนำไปนะครับอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านเหนียวมามาชาชาเหนียวโรนะครับสำหรับอาหารจานเด็ดของร้านนี้นะครับก็คือเป็นผัดเนื้อวัวนะครับใส่ซอสซาชานะครับมีกลิ่นหอมเครื่องเทศแล้วก็เมนูข้าวหมู3ชั้นตุ๋นแบบโบราณนะครับหรือภาษาจีนกลางจะเรียกว่าคงโรฟันนี่นะครับก็ร้านนี้นะครับอร่อยมากๆนะครับหมูตุ๋นมาจนเปื่อยนะครับนุ่มทุกชิ้นนะครับรสชาติเข้มข้นสไตล์ไต้หวันแท้ๆเลยนะครับหากใครชอบทานอะไรที่รสชาติเป็นพะโล้พะโล้นะครับแล้วก็เปื่อยๆนะครับร้านนี้ก็แนะนำเลยครับผมสำหรับใครที่ทานของข้าวเสร็จแล้วนะครับก็อาจจะอยากล้างปากด้วยของหวานนะครับก็ที่นี่นะครับมีร้านขายเต้าหวยนะครับชื่อว่าเต้าฮวาจวงนะครับเป็นร้านของหวานที่เปิดมานานหลายทศวรรษนะครับเป็นที่รู้จักในหมู่นักชิมเต้าหวยนะครับส่วนใหญ่คนที่ได้มาทานเต้าหวยที่ร้านนี้นะครับก็มักจะบอกว่าเต้าหวยที่นี่นะครับเนื้อเนียนนุ่มละเอียดละมุนมากๆนะครับแล้วก็เขาจะเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงหลากหลายนะครับเช่นถั่วลิสงต้มนะครับโมจิไส้งาดำและบัวลอยไต้หวันนะครับก็เหมาะสำหรับเป็นของกินเล่นคลายร้อนได้นะครับเนื่องจากช่วงนี้ไต้หวันอากาศก็ร้อนมากๆเลยครับคุณผู้ฟัง และสุดท้ายนะครับหากใครที่ชอบทานพวกปอเปี๊ยะสดนะครับที่ไต้หวันเขาก็จะมีของกินเล่นที่เรียกว่ารุ่นปิ่งนะครับก็คือเป็นคล้ายๆปอเปี๊ยะสดนะครับชื่อร้านนี้นะครับชื่อว่าเชียวหยุนรุ่นปิ่งนะครับร้านขายรุ่นปิ่งเนี่ยครับหรือว่าเป็นของกินนะครับแผ่นแป้งบางนะครับห่อไส้แน่นๆเลยนะครับแล้วก็ในไส้เนี่ยก็จะมีทั้งหมูสามชั้นนะครับถั่วลิสงผักดองนะครับแล้วก็ถั่วงอกนะครับเอามาห่อรวมกันนะครับของกินเล่นชนิดนี้นะครับได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมายาวนานมากๆนะครับไม่ว่าจะไปที่ตลาดกลางคืนไหนก็ตามนะครับจะต้องเจอรุ่นปิ่งนะครับและสำหรับรุ่นปิ่งของร้านนี้นะครับก็ยังเป็นเมนูโปรดของคนดังหลายคนด้วยนะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะครับกับข้อมูลของตลาดหนิงช่านะครับตลาดกลางคืนที่ช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันอย่างมากเลยนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในเรื่องเวลาเปิดปิดของตลาดกลางคืนหนิงช่านะครับก็โดยทั่วไปแล้วนะครับก็จะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณก่อนเที่ยงคืนนะครับแต่เวลาเปิดปิดของแต่ละร้านเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับการเดินทางนะครับก็คุณผู้ฟังสามารถเลือกมาลงที่ MRT สถานีจงชานนะครับทางออกที่1ได้นะครับแล้วก็เดินมาตามถนนหนานจิงชีลู่นะครับถนนหนานจิงตะวันตกนะครับประมาณ10นาทีก็ถึงแล้วนะครับหรือหากใครนะครับอยู่ใกล้สถานีช่วงเหลียนเนี่ยนะครับก็สามารถมาลงที่สถานีช่วงเหลียนได้เช่นกันนะครับออกทางออกที่1นะครับแล้วก็เดินตามถนนหมินเซิงตะวันตกนะครับประมาณ8นาทีก็ถึงตลาดแห่งนี้แล้วนะครับสำหรับตลาดแห่งนี้นะครับช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็มักจะมีผู้คนมาเดินกันพลุกพล่านเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นควรจะไปก่อนนะครับหรือว่าหลังเวลานี้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับช่วงพีคที่มีคนเดินกันเยอะมากๆนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับหากการไปเดินตลาดกลางคืนนะครับแล้วคนน้อยเนี่ยครับก็จะรู้สึกว่ามันไร้เสน่ห์นะครับมันขาดอารมณ์นะครับเพราะว่าตลาดกลางคืนนะครับคนยิ่งพลุกพล่านนะครับคนยิ่งเยอะนะครับยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันเดินสนุกมันเดินเพลินนะครับเพราะว่าผมเคยไปตลาดกลางคืนหลายๆแห่งแล้วพอไม่มีคนไม่มีนักท่องเที่ยวมาเดินเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่าหวงๆแปลกๆเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากมาสัมผัสนะครับวิถีชีวิตนะครับของชาวไต้หวันนะครับตลาดกลางคืนเนี่ยถือเป็น สถานที่นะครับที่เราสามารถมาสัมผัสนะครับเสน่ห์อาหารการกินนะครับของชาวไต้หวันนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางคืนที่ไหนก็ตามนะครับผมก็รู้สึกว่าทุกที่เนี่ยก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเองนะครับโดยเฉพาะตลาดกลางคืนหนิงชานี้นะครับก็มีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากๆในเรื่องอาหารอร่อยนะครับก็ส่วนตัวผมเนี่ยไปมาหลายครั้งมากๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถึงตลาดแห่งนี้นะครับถนนจะไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ด้วยจำนวนร้านที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับทำให้ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็อาจจะลองทานได้ประมาณร้านหรือ 2-3 ร้านเท่านั้นเองนะครับทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาอีกนะครับเพราะยังมีอีกหลายร้านมากๆนะครับที่ยังไม่เคยลองทานนะครับและสำหรับในตลาดกลางคืนบางที่นะครับของกินเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะขายนักท่องเที่ยวเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยนะครับของกินส่วนใหญ่เป็นของกินที่คนไต้หวันปกติก็คือบริโภคกันจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นหากอยากลิ้มลองนะครับรสชาติไต้หวันแท้ๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่าตลาดหนิงชาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเนื่องจากเดินทางสะดวกนะครับอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่จนเกินไปนะครับทำให้เราเดินได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับช่วงนี้นะครับที่ไต้หวันก็เป็นช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนนะครับเป็นช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนของไต้หวันหากคุณผู้ฟังนะครับได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนไต้หวันหรือมาเที่ยวไต้หวันนะครับก็อาจจะเห็นนะครับเด็กๆตามข้างทางนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับก็เป็นวันหยุดของพวกเขานะครับพวกเขาอาจจะไปเรียนว่ายน้ำนะครับหรืออาจจะไปเรียนพิเศษนะครับก็เจอเด็กๆที่ไต้หวันน่ารักน่ารักก็ทักทายกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
被皮肤海天，又比宇宙还远，比沙滩还甜，又比眼泪还咸。喜欢你迷惑的神态，要你习惯莫名的等待。